สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าโอพัชชาพรเทพสุภากับ Rama Idol on TV ทาง Rama Channel แห่งนี้ค่ะ วันนี้เจ้าโอพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆ Junior Thinker จากโรงเรียนชนกันยานุกูล น้องๆ กลุ่มนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็น 1 ใน 10 ทีมสุดท้ายค่ะ ของโครงการ Rama Idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่ 2 นะคะ น้องๆ ค่ะได้นำน้ำมันที่ใช้แล้วค่ะ คุณผู้ชมมาทำเป็นผงซักฟอก จะมีวิธีการยังไงนั้น ติดตามได้ที่นี่ค่ะ
โครงการ Rama Idol คิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคมปีที่ 2 โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ผู้เข้าร่วมโครงการรู้จักคิดที่เป็นประโยชน์ ได้มีการต่อยอดเข้าถึงชุมชนแบบบูรณาการ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนในพื้นที่ทำให้ชุมชนมีความยั่งยืนได้ด้วยพลังเยาวชนไทยที่กล้าคิดสร้างสรรค์เพื่อสังคมค่ะ
อดใจรอสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะได้พบกับน้องๆ Junior Thinker จากโรงเรียนชนกันยานุกูลอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
อ๋อสำหรับชื่อทีมของเรานะคะ Junior เนี่ยก็คือรุ่นเยาว์ส่วน Thinker ก็คือนักคิดค่ะ รวมๆแล้วนะคะ พวกเรา Junior Thinker ก็คือนักคิดที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเราในการคิดประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะคะ เพื่อจะแก้ไขปัญหาให้กับสังคมค่ะ